เหรียญ1สตางค์รูทองแดง เหรียญเก่าโบราณ เหรียญหายาก อายุเกือบจะ100 ปีแล้ว แบบไหนที่มีราคา คลิปนี้มารับชมรับฟังได้เลยนะครับ สวัสดีครับ FC ช่อง Super Coin Channel ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มารับชมรับฟังนะครับ ในเหรียญ1สตางค์รูเนื้อทองแดงนะครับ ซึ่งนะครับในคลิปนี้ผมจะมารับซื้อเหรียญ1สตางค์รูทองแดง ปีนะครับพ.ศ. 2467 นี่นะครับ ก่อนเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาในคลิป อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Super Coin Channel ของผมด้วยนะครับ FC ครับ และในคลิปนี้เหรียญ1สตางค์รูเนื้อทองแดงนะครับ ปี 2467 เนี่ยนะครับ ที่ผมจะรับซื้อนะครับ FC ผมนะครับจะอธิบายดังนี้ เนื่องจากว่านะครับเหรียญสตางค์รูเนื้อทองแดงเนี่ยนะครับ มีการสร้างขึ้นมานะครับหลายปีพศ และหนึ่งในนั้นนะครับที่มีการนะครับผลิตที่โรงกษาปณ์สิทธิการ ซึ่งเป็นโรงกษาปณ์ในประเทศไทยเนี่ยนะครับ ก็คือปีพศ 2467 และปีนี้เองนะครับมีการสร้างด้วยกันอยู่ 2 บล็อกนะครับ ผมนะครับขอนะครับบอก FC ว่านะครับบล็อกที่ผมตามหานั้นก็คือนะครับบล็อกเลข 6 หางสั้นครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นภาพให้ FC ดู นี่คือนะครับรูปแบบบล็อกที่ผมตามหานะครับ ก็คือหางเลข 6 จะนะครับสั้นนะครับเหมือนกับเลข 6 บล็อกนะครับ 2463 หางสั้นในเหรียญช้างสามเศียรของในหลวงรัชกาลที่ 6 นั่นเองครับ นี่คือรูปแบบ pattern นะครับที่มีราคารับซื้อจากผม เนื่องจากว่านะครับเหรียญนี้มีการนะครับผลิตจำนวนไม่มาก ในคู่มือระบุนะครับไม่ทราบจำนวนการผลิตที่แน่ชัดว่าสร้างเหรียญกษาปณ์นะครับทองแดงนี้ 1 สตางค์นี้นะครับมาจำนวนเท่าไหร่กี่เหรียญกันแน่นะครับ และมีความหายากในระดับ R2 ก็คือ very rare ครับ FC ใครมีนะครับก็สามารถส่งรูปเข้ามาประเมินราคากับช่อง Super Coin Channel ได้เลย โดยนะครับสามารถที่จะสแกนที่ QR code เดี๋ยวผมขึ้นให้บนคลิปวิดีโอนี้นะครับ FC ส่วนนะครับถ้าใครมีเหรียญนะครับ 1 สตางค์ปี 2467 นะครับที่ไม่ใช่บล็อกเลข 6 หางสั้นนั้น ก็ยินดีประเมินเช่นกันนะครับ ถ้าสภาพสวยๆแบบนี้อาจได้ราคาสูงถึงนะครับ 100 บาทกันเลยทีเดียวครับ FC ก็นะครับเป็นข้อมูลสำหรับช่อง Super Coin Channel ที่จะมาแจ้งข้อมูลการรับซื้อกับ FC ในครั้งนี้ อย่าลืมนะครับ ถ้าใครมีนะครับเหรียญ1สตางค์รูทองแดงปี 2467 บล็อกเลข 6 หางสั้นนั้น ช่อง Super Coin Channel ยินดีประเมินราคารับซื้อสูงสุดถึง 3,000 บาทกันเลยทีเดียวสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสถัดไป สวัสดีครับ